สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ BYL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือนะคะ วันนี้จะ มานำเสนอเป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เหรียญโปรยทาน ตัวนี้เป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ ตัวนี้เพิ่งออกใหม่เลย ลายใหม่ล่าสุดนะคะ ของทางร้านก็คือตัวนี้เลยหนูแฮมสเตอร์นะคะ 1 แผ่นนะคะ สติกเกอร์ 1 แผ่น จะมีหน้าทั้งหมด 4 หน้านะคะ 3 in 1 เอ้ย 4 in 1 เลยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ 1 แผ่นจำนวนจริงจะตามนี้นะคะ 1 แผ่นจะมีทั้งหมด 90 หน้านะคะ ตามนี้เลย ก็จะมีเป็นหน้าไหนบ้างลองมาดู ตัวนี้ก็จะเป็นแฮมสเตอร์ตัวนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แบบที่ 1 นะคะ ต่อไปนี่นะคะ แบบที่ 2 ก็คือก็จะมีน้ำตาคลอนิดนึงนะคะ แบลแบลนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะคะ ก็จะร่าเริงหน่อยยิ้มนะคะ หัวเราะ ก็จะเป็นแฮมสเตอร์หัวเราะนะคะ อารมณ์ก็จะดีนิดนึงนะคะ เป็นหัวเราะ ต่อไปเป็นสุดท้ายก็น่าจะวิงวิงหน่อย ก็น่าจะดีใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย สำหรับแฮมสเตอร์ตัวนี้นะคะ จะใช้ฐานตัวนี้ทั้งหมด 2 สีนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะใช้สีไหน ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ ฐานสีส้ม แล้วก็อีกฐานสีหนึ่งก็จะเป็นฐานสีเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้หวานจะใช้อยู่2สี สีส้มกับสีเหลืองทองนะคะ แฮมสเตอร์ นี่เลย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เลย 2 ตัวนี้นะคะ โอเค ส่วน ribbon นะคะ นี่เลย ริบบิ้นตัวนี้จะใช้ริบบิ้นเบอร์ 3 แบ่งครึ่งนะคะ หรือว่าเป็นริบบิ้น8 มิลนะคะ ตัวนี้จะไม่มีขายทั่วๆไปนะคะ จะมีขายเฉพาะร้านริบบิ้นนะคะ หรือว่า อย่างเช่นของทางร้านแบบนี้ทางร้านมีขายมีจำหน่ายนะคะ เฉดสีจะมีเยอะกว่านี้นะ เฉดสีก็จะมีประมาณ 10 กว่าเฉดสีเลยนะ สีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีน้ำเงินอะไรแบบสีเขียวแบบนี้ค่ะ มีทุกสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะยกมา 3 เฉดสีให้ดู เพราะว่าทำเป็นตัวแฮมสเตอร์เนาะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ แต่ว่าเนื้อเขาก็จะออกเงาๆแบบนี้ เขาเรียกว่าริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ อันนี้ก็คือเรียกริบบิ้นเบอร์ 3 แบ่งครึ่งเนาะ หรือว่าริบบิ้น 8 มิลนะคะ ถ้าไปหาตามสำเพ็งไปหาตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปไม่มีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้ริบบิ้นก็ทักแชทมาได้เลย เดี๋ยววันจะขึ้นลิงก์ให้นะคะ ขึ้นลิงก์ขึ้นชื่อเพจให้ แล้วก็ถ้าใครสะดวกด้านไหน แล้วก็อีก เบอร์โทรแล้วก็ LINE นะคะ ID LINE ใครสะดวกด้านไหนนะคะ ทักแชทมาได้เลย ทักมาได้โทรมาได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันแล้ว ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เราตัดริบบิ้นนะคะ ตัวแรกนะคะ จะตัดเป็นริบบิ้นสีขาวนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ตัดมา 4 เส้น 4 เส้นนะคะ 4 เส้นแล้วก็พับครึ่งนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ โอเค พับครึ่งเท่าๆกันเราก็จะได้มาเรียบร้อยแล้วอันนี้ตัดไว้รอแล้วเนาะต่อไปขั้นตอนแรกนะคะเราก็ พับเลยพับตรงมุมตรงนี้นะคะที่เราพับไว้นะคะเส้นที่1ค่ะ เส้นที่1ต่อไปเส้นที่2เส้นที่2จับแบบนี้นะคะแล้วก็ สอดเข้าไป เส้นที่3ค่ะ จับตรงที่เราพับไว้นะคะเราก็ไล่ๆดู ตรงไหนที่เราพับ นี่นะคะ เส้นที่3จับ แล้วก็พับเข้าไป โอเคจะได้แบบนี้ต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะเส้นสุดท้ายนะคะก็คือสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เอาปลายนะคะ สอดเข้าไปในรู ริบบิ้นมันจะงอๆหน่อยนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะน่าจะอยู่ที่สุดก้นริบบิ้นแล้ว ทำจนสุดแล้วเนาะ มันก็เลยจะงอๆหน่อย ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะกดดูหลายๆรอบนะคะกดดูคลิปหลายๆรอบนะคะ ง่ายไม่ง่ายจนเกินไม่ง่ายจนเกินไปแล้วก็ไม่ยากนะคะจนเกินไป ทำได้ทุกท่านแน่นอนโอเคเราจะได้ฐาน4แบบนี้แล้วนะคะต่อไปเราก็จับริบบิ้นนะคะริบบิ้นตัวนี้มันจะมี2เส้นทับกันเนาะเราก็จับเส้นแรกค่ะเส้นข้างบนนี้ เฉียงมาให้มันมาอยู่ที่มุมนี้นะคะ โอเค ดูกันพร้อมกันเลยนะคะเฉียงไป นี่นะคะให้มันอยู่จุดสุดมุมพอดี ต่อไปเส้นที่2ค่ะคือเส้นนี้ค่ะเส้นที่2พับอีกไปเลยพับเฉียง ได้แล้ว เส้นที่3ค่ะ ทำเหมือนกันค่ะพับเฉียงขึ้นค่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อไป เส้นที่4ค่ะเส้นสุดท้ายจับมาตัวนี้ไม่ได้พับขึ้นนะคะตรงนี้ต้องสอดเก็บริบบิ้นเส้นสุดท้าย สอดไปเลย โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะคะเมื่อกี้เป็นฐาน4อยู่ตอนนี้เป็นฐาน8เรียบร้อยนะคะนี่เลยฐาน8เรียบร้อยพอเราได้ฐาน8แล้วนะคะแล้วก็นี่แหละ จับเส้นด้านบนนี่แหละเดี๋ยวนะคะสักครู่นะโอเค มาแล้วค่ะ ต้องขออภัยนะคะเมื่อกี้เปลี่ยนฐานริบบิ้นให้เนาะเมื่อกี้มันงอเกินไป พอเราได้ฐาน8แล้วนะคะต่อไปเราจะเริ่มนะคะเราจับมาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะจับมาเลยเส้นที่1เอาเส้นที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็ได้ เนาะเส้นที่2พับขึ้นไปค่ะพับทบไป เส้นที่3ค่ะพับขึ้นไป แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่4ค่ะ จับขึ้นไปค่ะ โอเค พอเราได้4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่5ค่ะ เส้นที่5จับสอดข้างล่างนะคะ ให้มันขัดกันนะคะ ขัดกัน แบบนี้ แล้วก็ปล่อยเส้นนี้นะคะลง ต่อไปเส้นที่6ค่ะ จับข้างล่างนะคะ จับข้างล่างมาคัดด้านบน แล้วก็ปล่อยเส้นนี้ค่ะ ต่อไปจับด้านล่างค่ะ ขึ้นมาคัดด้านบนทำเหมือนกันค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ จับมาคัด แล้วก็ ปล่อย พอเราปล่อยแบบนี้แล้วนะคะ เส้นต่อไปเราไม่มีจับแล้ว เราก็ปล่อยด้านบนค่ะ เส้นแรกของด้านบนนะคะ ปล่อยวางเลย เส้นต่อไปค่ะ เราจะสอดนะคะ สอดให้มันมาอยู่ เนี่ยค่ะ เห็นมือไหม สอดเข้าไปเลย สอดผ่านไปเส้นหนึ่ง ดึง เส้นต่อไป สอดผ่านไป2เส้นนะคะ ออกด้านนี้เลย สอดเข้าไปค่ะ เส้นต่อไป สอดผ่านไป3เส้นเลย มันจะมีทางออกนะคะ จะมีเส้นของมัน ลอดเข้าไป โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้ยุ่งๆแบบนี้ เราก็พยายามดึงนิดนึง ไม่ต้องดึงแรงนะคะ เพราะว่าต่อไปเราจะสอด ขั้นต่อไปกันเลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับด้านนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไร ขอแค่เป็นรูปทรงให้ก็โอเคแล้ว ต่อไปนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไป เราจับมาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ จับมาเลย แล้ววิธีการสอดก็คือ เดี๋ยวนะคะ พอเส้นนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะคะ ฐานมัน แล้วเราก็จะสอดคัด1แล้วก็2แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็3นี่นะคะ เราจะสอดทั้งหมด3เส้น ทีเดียวเลยนะคะ ก็คือไล่ไล่ไล่ขึ้นไปเลย ในเส้นเดียวนี้นะ นี่นะคะ สอดเส้นที่1ค่ะ เหมือนขัดกันนะคะ ดึง สอดเส้นที่2ดึง แล้วก็สอดเส้นที่3ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นเลย แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ ทุกเส้นค่ะ แล้วก็ไล่มาเลย เราไล่จับดูนะคะว่าเส้นต่อไปจะเป็นเส้นไหนนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ สอดเส้นที่1ค่ะ สอดเข้าไป สอดเส้นที่2ไล่เข้าไปเลยนะคะ สอดเส้นที่3นี่เลย โอเค เดี๋ยวทำช้าๆอีกรอบนึงนะคะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจนะคะ เส้นต่อไปจับมาเลย นี่นะคะ ไล่ดูตรงฐานตรงนี้นะคะ เส้นนี้ สอดเส้นที่1สอดผ่านนะคะ สอดเส้นที่2สอดผ่านไป แล้วก็ สอดเส้นที่3สอดผ่านไป ดึงค่ะ โอเค น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ กดรีช้าๆเนาะ อันนี้หวานจะไปเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เผื่อขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำทุกเส้นนะคะ ทำเหมือนกันทุกเส้นให้ครบ8เส้นนะคะ มือไม่ต้องจับแรงนะคะ แล้วไม่ต้องดึงแรงด้วย ริบบิ้น ถ้าเขาสานครบแล้วเขาก็จะออกมาเป็นรูปร่างให้เราเอง ต้องค่อยๆไล่ขึ้นไปนะคะ ทีละเส้นทีละเส้น นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราสานทุกเส้นแล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีเหรียญใส่เหรียญเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันยังหลวมอยู่ใส่เข้าไปได้ เหรียญบาท เหรียญ2นะคะ เหรียญบาท เหรียญ2 เหรียญ5อาจจะใส่ได้นะคะ แต่เหรียญ5อาจจะคับหน่อย โอเค พอเราใส่เหรียญเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงค่ะ ดึงทุกเส้นนะคะ ไล่ๆดึงนะคะ วิธีการดึงไม่ต้องดึงแรงนะคะ ดึงให้มือเบาที่สุดนะคะ ค่อยๆไล่ดึงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเข้าที่แล้วก็รูของตัวเนี้ย จะไม่ใหญ่นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆเลย โอเคได้แล้วเรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ตาเขาจะเข้าที่กัน ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เนื้อริบบิ้นสวยมากนะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นฐานข้างล่างนะคะ ฐานข้างล่างนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งมานะ แล้วก็จับมาเส้นที่1ค่ะ แล้วก็นับ1 นับ2 พอเราได้นับ2แล้วเราพาดลงไป แล้วเราใช้นิ้วโป้งนะคะ ช่วยจับ เขาไว้ แล้วก็เราก็จะวนเข็มไปทางนี้นะคะ วน นับเส้นที่1 เส้นที่2 แล้วก็พาด เหมือนพาดไป2เส้นนะคะ แล้วเราก็จับเอานิ้วโป้ง จับเส้นต่อไปไว้ แล้วก็พาดไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย โอเค พอเราได้แบบนี้นะคะ 6 เส้นแล้ว แล้วมันจะเหลือ 2 เส้นนะคะ ต่อไปเส้นต่อไปนะคะ ให้สอดเข้ารูนี้ค่ะ นี่ มันก็จะออกนี่นะคะ เห็นไหมคะ สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไป เรียบร้อยค่ะ ต่อไปรูต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นนี้ เราจะสอดผ่านรูนี้ 2 รูนะคะ แล้วก็ออกตรงรูนี้เห็นไหม มันจะมีรูของมันอยู่ ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็เอาทำเหมือนหวานนะคะ เอากรรไกรก็ได้ ปลายแหลมก็ได้ ไล่ทางมันก่อน โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะ ฐานเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นฐานตัวนี้ ตัววางนี้นะคะ แต่นี้ยังไม่แข็งแรง สุดท้ายเราก็มาเก็บริบบิ้นค่ะ สอดขึ้นไล่ตามโครงของมันนี่นะ สอดไปเลย นี่เลย สอดไปเลย ไล่ขึ้นไปเลยค่ะ ไล่ให้ครบทุกเส้นนะคะ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงฐานนะคะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ดึงขอแค่ให้เขากระชับแค่นั้นเอง ดึงแค่นิดเดียวพอ ไล่ทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ให้ตรงฐานตัวนี้เขาเท่ากัน นี่นะคะ โอเค เท่ากันเรียบร้อยแล้ว พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราสามารถตัดส่วนที่เหลือออกทิ้งได้เลย ตรงนี้ไม่ต้องเหลือไว้ยาวมากก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือตัดไว้สำหรับมือใหม่เนาะ เพราะว่าถ้าเราประหยัดริบบิ้นเราก็จะได้ ตัวฐานตัวเนี้ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วต่อไปเราจะทำฐานตัวนี้นะคะ ฐานสีส้มๆนี้กันเลย อันนี้หวานจะใช้สีเหลืองทองนะ ตัวนี้จะใช้อยู่2สี สีเหลืองทอง แล้วก็สีส้มนะคะ สีสวยดี เหมือนแฮมสเตอร์เนาะ แล้วก็ปลายตรงนี้เราตัดปลายแหลมนิดนึงนะคะ นี่เลย อันนี้ความยาวนะคะ ตัดไว้ประมาณสัก18 นิ้วก็ได้ ตัดไว้ 18 หรือ15 ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตัดยาวมากนะ วิธีการสอดนะคะ นี่เลย ผ่าน2เส้นนะคะ ดึงยาวเลย โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราสามารถตัดออกได้เลย แล้วก็ดึงปลายให้สุดนะคะ เหลือไว้แค่นิดเดียวพอ ต่อไปไล่สอดกันเลย วิธีการสอดนะคะ ดึงเลย พอได้แบบนี้พับลงแบบนี้นะคะ จับพับลง แล้วก็เอานิ้วกดนิดนึงเฉยๆ แล้วก็สอดตามรูไปเรื่อยๆนะคะ พับไปเรื่อยๆ ได้แล้วค่ะ ไปเรื่อยๆจ้ะ สอดไล่ไปเรื่อยๆเลย เขาจะออกตามรูของเขาเองนะคะ ตัวนี้ไม่ยากเลย แค่ไล่ไปตามรูเขาเฉยๆ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งนะคะ อยากจะสั่งสินค้าแบบโปรยทานแบบสำเร็จเนาะ หนูแฮมสเตอร์แบบสำเร็จนะคะ ต้องสั่งสินค้าล่วงหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้คือหวานไม่มีออเดอร์ ไม่มีทำค้างสต็อกไว้นะคะ ถ้าพวกเป็นเหรียญโปรยทานสำเร็จเดี๋ยวหวานจะทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเอาง่ายๆแหละคือทำไม่ทันเนาะ ถ้าลูกค้าอยากได้เนาะ ถ้าลูกค้าไม่มีเวลาพับเองนะคะ หรือว่ามันใกล้วันแล้วแบบเนี้ย ไม่แนะนำให้สั่งใกล้ๆวัน เพราะว่าทางร้านไม่มีสต็อกจริงๆ ต้องทำ ถ้าอยากได้งานของหวานเนาะ ต้องสั่งนะคะ สั่งประมาณล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะเร่งงานให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้ ทางร้านอาจจะไม่มี แต่ว่าสินค้าบางตัวอาจจะมีสต็อกไว้นะคะ ถ้าว่างก็จะทำไว้ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมีหน้าร้านขายเสื้อผ้าด้วย อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำค่ะ โอเคเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็กดกระดิ่งไว้ติดตามนะคะ เผื่อเป็นมีวิดีโอคลิปไหนใหม่ๆนะคะ ก็จะได้เห็นก่อนเพื่อนนะคะ ช่วยกันทำมาหากินด้วยเนาะ <laughs> สอดก่อน โอเค ถ้าเราได้แบบนี้นะคะ ถ้ามันไม่สุดแบบนั้น เราสามารถต่อได้ แล้วก็ตัดริบบิ้น เพราะว่าบางคน ดึงริบบิ้นมาแล้วอาจจะไม่เท่ากันแบบเนี้ยตัดริบบิ้นอาจจะไม่เท่ากัน วิธีสอดนะคะ คือเราสอดเข้าไปในรูนี้เลย สอดเข้าไปให้จำๆนิดนึง พอจำๆแล้วเราก็ ลองเหลือนะคะ ลองคาดคะเนว่ามันจะเท่าไหร่ เราจะใช้ความยาวขนาดไหน อันนี้แค่นิดเดียวค่ะ ไม่ได้เยอะมาก เราก็ตัดได้เลย นี่เลย โอเค เรียบร้อย ตัวนี้นะคะ นี่เลย ต่อไปขั้นตอนการติดสติกเกอร์ง่ายมากเลยนะคะ พอลูกค้าได้สติกเกอร์ไปแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแถมให้ลูกค้านะคะ ในวันตัดไว้เป็นของแถมให้ลูกค้าเนาะ พอเราได้สติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แกะแบบนี้เลย แกะง่ายๆเลยเนี่ย เราไดคัตมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย PVC ก็จะเป็น PVC ใสแบบนี้นะ แล้วเราก็แปะลงได้เลยเนี่ยนะคะ จากหน้าเปล่าๆไม่มีอะไร พอเราติดเข้าไปปั๊บ เหมือนเหรียญโปรยทานเขาก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเหรียญโปรยทานหนูแฮมสเตอร์นะคะ เหรียญโปรยทานหนูแฮมสเตอร์ของ BYL ริบบิ้นเหรียญโปรยทานงานฝีมือนะคะ วันนี้ก็ มี นี่เลย น่ารักน่ารักนะคะ มานำเสนอ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า สั่งซื้อสินค้าหรืออะไร อาจจะชมบ้าง อาจจะติดตามอะไรก็ ฝาก คอมเมนต์นิดนึงนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆนะคะสำหรับคนรักงานฝีมือนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ